สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio ค่ะ Buongiorno a tutti, oggi impariamo la lingua italiana. Oggi impariamo sette giorni per una settimana. วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะภาษาอิตาลีนะคะก็คือภาษาอิตาเลียนกันนะคะ ใน หนึ่ง สัปดาห์มีอยู่ เจ็ด วันด้วยกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ หรือกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับตาด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ วันแรกของสัปดาห์นะคะ ก็คือวันจันทร์นั่นเองนะคะ วันจันทร์นะคะ ภาษาอิตาเลียนนะคะ หรือภาษาอังกฤษ Monday นะคะ Monday นะคะ ก็ภาษาอิตาเลียนก็จะเป็น lunedì นะคะ lunedì นะคะ วันจันทร์นะคะ Monday lunedì วันอังคาร martedì Tuesday วันอังคารนะคะ martedì Tuesday วันอังคาร วันพุธ mercoledì Wednesday วันพุธนะคะ mercoledì นะคะ Wednesday วันพุธ ทีนี้วันพฤหัสนะคะ ก็จะเป็น giovedì Thursday วันพฤหัสบดีนะคะ Giovedì Thursday วันพฤหัสบดีนะคะ วันศุกร์นะคะ Venerdì Friday วันศุกร์ Venerdì Friday วันศุกร์นะคะ วันเสาร์ Sabato Sabato Saturday วันเสาร์ Sabato Saturday วันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์ก็จะเป็น Domenica Domenica Sunday วันอาทิตย์ Domenica Sunday วันอาทิตย์นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะ วันจันทร์ Lunedì วันจันทร์ วันอังคาร Martedì วันอังคาร วันพุธ Mercoledì วันพุธนะคะ วันพฤหัสบดี Giovedì วันพฤหัสบดี วันศุกร์ Venerdì วันศุกร์นะคะ วันเสาร์ Sabato วันเสาร์ วันสุดท้ายนะคะก็คือวันอาทิตย์ La domenica Domenica วันอาทิตย์นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่กำลังฝึกภาษาอิตาเลียนอยู่นะคะ วัน sette giorni per una settimana นะคะ ก็คือ หนึ่ง สัปดาห์มีอยู่ เจ็ด วันนะคะ เป็นภาษาอิตาเลียนนะคะ อย่าลืมไปฝึกกันนะคะ Grazie mille a tutti, ci vediamo prossimo video. เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ เช้าเช้า